อ่าวันนี้เราจะมาเรียนใน Unit four Where is the oven นะคะ อันดับแรกเรามาเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ก่อนนะคะอ่าทุกคนเห็นคำศัพท์ในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะอ่าให้ดูนะคะ ให้ฟังเสียงแล้วก็จดจำนะคะ รอบแรก ส่วนในรอบที่สองนะคะ ให้ฟังแล้วก็ออกเสียงตาม โอเคนะคะ
An oven.
อ่ะฟังก่อนนะ ฟังก่อนนะ
An oven. An armchair. An armchair. An alarm clock. An alarm clock. A mirror. A mirror. A plate. A plate.
Plate.
A rug. A rug. A shelf.
กับ
A shelf.
ไอชา
A towel.
ไม่ใช่ไง S C P สามศูนย์ศูนย์
A towel.
อ่ะทีนี้ให้ทุกคนฟังนะคะ ฟังแล้วก็ออกเสียงตามนะคะ ใครที่เพิ่งมานะคะ ให้เปิดหนังสือไปที่หน้า สี่สิบเอ็ด นะคะ
An oven.
An oven.
อ่าไม่ต้องเปิดไมค์ขึ้นมานะ
An oven.
ค่ะ An oven.
An armchair.
An oven.
An alarm clock.
ครูคะหนังสือเล่มไหนคะ
เล่มสีชมพูค่ะ
A mirror.
A meal.
A mirror.
A meal.
อ่าไม่ต้องเปิดไมค์ขึ้น มานะคะ
A plate. A plate. A rug. A rug. A shelf. A shelf. A towel. A towel.
คำแรกนะคะ an oven an oven แปลว่าอะไรคะ
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟไมโครเวฟนั่นเองนะคะ
ไมโครเวฟ
ต่อไป Armchair
เก้าอี้
อ่า
ค่ะ โซฟาหรือเก้าอี้ค่ะ
เก้าอี้นวมอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ต่อไป alarm clock แปลว่า
เอา นาฬิกา
นาฬิกาปลุก
ปลุกค่ะ
นาฬิกาปลุกนะคะ
ปลุก ปลุก
ต่อไป a mirror แปลว่าอะไรคะ
กระจก ค่ะ
อ่า แปลว่ากระจก ต่อไป a plate
อเพจานค่ะ
แปลว่าอะไรคะ
ค่ะ
จาน ต่อไป a rug
อะไรแปลว่า
แปลว่าอะไรคะ
ผม
พรม
ผม เท้า
a rug แปลว่าพรม
A shelf.
A shelf แปลว่า
ไอแช่ที่วางหนังสือ
แปลว่าชั้นวาง
A towel.
A towel แปลว่า ผ้าเช็ดตัว
อาเที่ยวพ่อบ้านค่ะ
ใช่ไหมคะ อ่ะ ตอนนี้ทุกคนปิดไมค์ก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนจะฟังเสียงไม่รู้เรื่อง โอเค คำแรก an oven แปลว่า เตาอบเออใช่
ไมโครเว ฟ
ไมโครเวฟเตาอบอันเดียวกัน <laughs> ต่อไป armchair
เก้าอี้นวม
yes ต่อไป alarm clock
นาฬิกาปลุก
นาฬิกาปลุกค่ะ
นาฬิกาปลุก ต่อไป mirror
กระ
กระจกค่ะ
จก
กระจก a plate
จานค่ะ
จาน ต่อไป a rug
อะไรผม
พรม แปลว่าพรม ต่อไป a shelf
ฉันวาง่
อา ชั้นวางของ ต่อไป a towel
ที่วางผ้าเช็ดตัวค่ะ
ผ้าเช็ดตัวนั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวจะสุ่มถามนะ อัศดาวุฒิคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
มันเลย นี่มันอ้วนมึงอะ
อ่านว่าอะไรคะ คำนี้
หัดอ่าน
An alarm clock
ลาว
alarm clock clock
อารามขอบ
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่านาฬิกาปลุกครับ
แปลว่านาฬิกาปลุก ต่อไปปิยธิดา
ไม่
อ่านว่าอะไรคะ
Armchair
Object
L O
and O
P หลัง
อ่านว่าอะไรคะ An armchair.
An armchair.
อ่า ต่อไป จริญญา คำนี้อ่านว่าอะไรคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า a rug.
อาลัน
A rug, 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 rug.
ดัก
Rug.
ดัก
รอเรือ rug.
ดัก
อ่า ต่อไป ใครดีนะ ใครไม่ตั้งใจฟังนะอนุประสิทธิ์
ครับ
คำนี้อ่านว่าอะไรครับ
A chair.
A shelf.
A chair.
อ่า ต่อไป ทันชนก
ดีมา
ทันชนก
น้องเรื่องไม่ใช่พัดดีมา
อ่านว่าอะไรคะ
เมื่อกี้ครูให้เรียกอ่านสุ่มแม่แม่ไม่มาทันหนูก็เลยอ่านไม่ได้พอดีเลย
A troll.
A troll.
อ่า ต่อไป ต่อไปใครดีนะ ชนาพัฒน์อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่าอะไรครับ ชนาพัฒน์อ่านว่า an oven.
An oven.
อ่า งั้นเรามาทวนกันอีกรอบนะคะ หลายคนยังไม่ได้เนาะคำแรก an oven.
An oven.
An oven.
Oven.
An
An
oven.
An
oven.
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 อ่า
An oven.
Microwave.
ต่อไป
An armchair.
An armchair.
An armchair.
Chair.
Armchair.
เก้าอี้นวม
จำไว้นะ จำไว้นะ จะถามอีกรอบนะคะ
ค่ะ
An
ค่ะ
armchair.
An armchair.
An
ต่อไป An
An alarm clock.
อ่า an alarm clock.
นาฬิกาปลุกค่ะ
อ่า ต่อไป a mirror.
A mirror.
อ่า A mirror
A
กระจก
กระจกค่ะ
ต่อไป A plate.
A Pen.
A plate.
A pen. จานค่ะ
A plate.
A plate.
แปลว่าอะไรคะ
จานค่ะ
จาน ต่อไป a rug.
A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  rug.
แปลว่า
มันยังใหญ่
พรม
โ
ต่อไป a shelf.
A shelf.
A shelf.
วาง
แปลว่า ชั้นวางอ่าต่อไป a throw.
A throw.
แปลว่า
เช็ดตัวผ้าเช็ดตัว
อ่าผ้าเช็ดตัวอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง An oven.
An
An armchair.
An armchair.
An alarm clock.
Clock.
A mirror.
A mirror.
A plate.
A plate.
A rug. A rug.
A rug.
A shelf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 .
A throw.
A
A throw.
A shelf.
A throw.
A shelf.
อ่า อ่า ถามใครดีนะ จิรพิญญา
A
อะไรนะคะ An an oven.
Oven.
อ่า
Oven.
ต่อไปนัทธิดา
ค่ะ
อ่านค่ะ
An armchair ค่ะ
อ่า an armchair ถูกต้อง ต่อไปชิติพัฒน์
หนังคุณผู้สุดคือ
อ่านว่าอะไรครับ ชิติพัฒน์
เกมมึงคุณครูจะถาม
เออจิ๊บ
อ่านว่า an alarm clock แสดงว่าไม่ได้ตั้งใจฟังใช่ไหมคะ
And
ฟังฟัง
ใครไม่ได้ตั้งใจฟัง จะหักคะแนนแล้วนะ ต่อไปพัสวีพิษอ่านว่าอะไรคะ
A.
อะอะไร A mirror
A bill.
ต่อไป น้องเกม ใช่ไหมเอ่ย เกมใช่ไหม อ่านครับ อ่านครับน้องเกม A
อ่ะ
plate
เมื่อกี้ผมเพิ่งเข้ามาครับ
อ๋อครับ ต่อไป เต้เต้ อ่านครับ
ไม่ไม่อะ
อะไรเอ่ย
อพาร์ต
A plate a plate
A
ประเภท
A place.
อ่าโอเคครับ ต่อไปน้องคุณหรือเปล่า ใช่ไหมคะ คุณไหม อ่า อ่านคำนี้
Yep.
อ่า อ่านครับ อ่า อ่านว่าอะไรเอ่ย A
A.
rug
A
rug
R
rug
R
โอเคครับ ต่อไป ต่อไปจีรติการ อ่านค่ะ อ่านว่าอะไรคะ A shelf
A shell.
A shelf
A shell.
นพสิทธิ์ทำอะไรคะ ต่อไป เนตรนภา อ่านว่าอะไรคะ
ขอบ
A troll
ขอบ
อ่าโอเคค่ะ อ่าให้ไปฝึกอ่านที่บ้านนะคะ อันนี้เป็นการบ้านนะ ให้ไปฝึกอ่านคำศัพท์อันนี้มานะคะ โอเคนะ
ค่ะ
ต่อไป ต่อไป
ค่ะ
ต่อไปให้ดูที่หน้า สี่สิบเอ็ด เหมือนเดิม ให้ดูที่ part B นะคะ listen and say นั่นเองนะคะ ให้ดูที่ประโยคแรกนะคะ ประโยคแรก Where is the shelf?
Where is the shelf?
Where is the shelf? เขาถามว่าอะไรคะประโยคนี้
เก้าอี้อยู่ไหนครับ
Shelf, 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 shelf แปลว่าอะไรคะ อ่าแปลว่าชั้นวาง ชั้นวางนะคะเขาถามว่า ชั้นวางอยู่ที่ไหน
ฉันวางอยู่
เขาจึงตอบว่า It is in the living room. It is in the living room. เขาบอกว่ามันอยู่ในห้องรับแขกนั่นเองนะคะ เห็นไหมเอ่ยในภาพนี้
ค่ะ
อ่า ทุกคนเห็นชั้นวางนะ Where is the shelf? It is in the living room. อ่ะ ออกเสียงตาม Where is the shelf?
Where is a
Where is the shelf?
shelf?
Where is the shelf?
Where
Where
is the shelf?
is
The shelf.
It is in the living room.
It is the living room.
S
It is the living room.
It is in the living room.
Is it is the living room.
อ่าโอเค ต่อไปทุกคนเห็นแบบฝึกหัดไหมคะ activity หน้าที่ สี่สิบสอง
เห็นค่ะ
อ่าแต่ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูคำศัพท์ในส่วนตรงนี้ก่อนอ่ะตอนนี้ทุกคนปิดไมค์นะคะ เดี๋ยวจะ
I'm get a feeling.
มาจะรบกวนเพื่อนๆนะคะ
โอเค
ปิดไมค์ทีนี้ให้ทุกคน เอาสมุดขึ้นมา สมุดหรือกระดาษหรือ เอ สี่ ขึ้นมานะคะ เตรียมจดนะคะ อ่าคำแรก next to next to แปลว่าถัดจาก On แปลว่าบน อยู่บน จุดจุดจุด
ครูคะเขียนใช่ไหมคะ
Under อ่ะฟังก่อน ฟังก่อน เดี๋ยวค่อยเขียน Under แปลว่าข้างใต้ ข้างล่างนั่นเองนะคะ
เนี่ย
Near near แปลว่าใกล้
เนี่ย
In แปลว่าภายใน ใครไม่ฟังจะไม่เข้าใจนะคะ และจะทำแบบฝึกหัดไม่ได้ คำแรก next to แปลว่า ถัดจาก On แปลว่าบน อยู่บน Under แปลว่าข้างใต้หรือข้างล่าง Near แปลว่าใกล้ In แปลว่าภายใน Next to แปลว่าถัดจาก On แปลว่าบน อยู่บน Under แปลว่าข้างใต้หรือข้างล่าง Near แปลว่าใกล้ In แปลว่าภายในอ่ะทุกคนจดลงไปค่ะ
คุณครูครับ
อีกครั้งนะคะคำพวกนี้นะคะ ที่ให้จดนะคะ เพราะว่าคำพวกนี้เราจะต้องเอาไปตอบในหน้า สี่สิบสอง นั่นเองนะคะ Next to แปลว่าถัดจาก On แปลว่าบน อยู่บน Under แปลว่าข้างใต้หรือข้างล่าง Near แปลว่าใกล้ In แปลว่าภายในนั่นเองนะคะ
คุณครูคะคำที่สองตัวภาษาไทยหนูดูไม่ออกค่ะ
บนค่ะ บอใบไม้นอหนู
นายนอน
หน้า สี่สิบสอง นะคะ ทุกคนดูที่หน้า สี่สิบสอง นะคะ อ่า อย่างตัวแรก อย่างประโยคแรกนะคะ ประโยคแรก ประโยคแรกนะคะ อัน number one เขาบอก flowers are
ค่ะ เขียนไม่เสร็จค่ะ
in the vase. Flowers are in the vase. เขาบอกว่า ดอกไม้อยู่ในแจกัน ใช่ไหมคะ ดูที่หมายเลขหนึ่ง number one number one เห็นไหม เห็นไหมคะ number one
ค่ะ Number one.
บอกว่า flowers are in the vase.
แล้วเปิด
เขาบอกว่าตำแหน่งของดอกไม้เนี่ยอยู่ในแจกัน ฉะนั้นในข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ให้ทุกคนบอกตำแหน่งนะคะ
คุณครูคะหน้าที่เท่าไหร่คะ
สี่สิบสอง ค่ะ อ่ะ ส่วน number two number two นะคะ An armchair is จุดจุดจุด the shelf.
นี่ไหม
Armchair อยู่ในตำแหน่งไหนของ shelf คะ Armchair คืออะไรนะ เก้าอี้นวมใช่ไหมคะ
เก้าอี้นวม
อ่า มันอยู่ยังไงคะ ระหว่าง shelf
ใช่
มันอยู่ยังไงคะ มันอยู่
หัวข้าง
มันอยู่ถัดจาก
ใกล้
มันอยู่ถัดจาก shelf ใช่ไหมคะ อ่า
ค่ะ
An armchair is next to the shelf. Next to แปลว่าอะไรนะคะ
ถัดจาก
สับจากค่ะ
อ่า ถัดจาก อ่ะ ทีนี้ให้ทุกคนลงมือทำเองนะคะ